พี่ชิดครับ เพื่อนผม
ครับผม
รวมถึงคนที่ผมรู้จักหลายคน
ครับ
เขาชอบลำโพง Sonus faber ครับ
ฮะ
และที่สำคัญคือเขาชอบน้ำเสียงของ Sonus นะครับชอบรูปลักษณ์ชอบเนื้องานความประณีต
ครับ ครับ
และที่สำคัญคือผมได้ข่าวมาแวบๆว่ากำลังจัดชุดลดราคาอยู่
ครับผมเป็นโปรโมชั่น
มีโปรโมชั่นอยู่ครับ เลยอยากจะทราบว่าชุดน่ะมีอะไรบ้าง
น่าสนใจขนาดไหน
ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่บ้างเผื่อหลายๆท่านที่สนใจเนี่ย
นะ
จะได้เข้ามาคุยกันดู
ครับเดี๋ยวผมแนะนำให้ สวัสดีครับ ก่อนเข้าชมเนื้อหาฝากกดติดตามกดไลค์ และกดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยครับ เริ่มนี้ก่อนละกัน
ครับ
ก่อนที่จะถึงราคาโปรโมชั่น
ครับ
นะครับ Sonus faber เนี่ยคือเป็นแบรนด์จากอิตาลีนะครับซึ่งเป็น
แท้
เขาเรียกว่าเป็นแบรนด์คู่บุญของเคสมาก็ 40 ปีแล้ว
ๆครับ
นะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมันจะมีรุ่นเริ่มต้นก็คือเป็นรุ่น Lumina
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็น Sonetto 2 G2
อืม
ซึ่งออกเมื่อปีที่แล้วเป็นซีรีส์ใหม่
ครับ
นะครับแล้วก็ถัดมาเป็นรุ่นพี่ของ Sonetto ก็จะเป็น Olympica
อ๋อ
นะครับถัดเป็น Olympica Nova
ครับ
ถัดจาก Olympica Nova ก็จะเป็นซีรีส์ Heritage พวก Electra Meter Meter 3พวก Maxima
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ขึ้นไปก็เป็นซีรีส์ Homemade
อืม
แล้วก็ขึ้นไป Reference
ครับผม
นะครับส่วนวันนี้ผมจะมาพูดถึงรุ่นกลางๆ
ครับ
นะครับ Sonus faber เป็นแบรนด์จากอิตาลีแท้ๆด้วยงานฝีมือการออกแบบน้ำเสียงตัวตู้
เนียบ
เนียบ
กริบ
ครับผม
ครับผม
คืออย่างนี้ ปลายปีเราจะมีซีรีส์ใหม่ออกมา
อืมครับ
ทีนี้ ตัว Olympica Nova เราก็เลยจัดโปรโมชั่น
ครับ
เผื่อว่าท่านใดกำลังมองหาลำโพง พร้อมเครื่องพร้อมแอมป์
ครับ
เป็นโปรโมชั่นพิเศษพิเศษ
อ๋อ
นะครับวันนี้ก็เลย ชวนคุณชวัฒน์มาพูดถึง Olympica Nova พร้อมโปรโมชั่นดีๆจากเคสัน
ครับผมอืม
นะครับ ยกตัวอย่าง รุ่นเล็กสุด
ครับ
ของซีรีส์นี้นะครับเป็น Olympica Nova
ครับผม ครับ
1นะครับเดิมเนี่ยผมจัดโปรโมชั่นพร้อม integrate ผมยกตัวอย่างเป็น integrate ของ McIntosh
ครับ
รุ่น MA 8950 บวกกับ
อ่า
Olympica Nova 1นะครับราคาจะอยู่ราคาโปรจะอยู่ที่
ครับ
475,000
475,000
ครับ
เอผมลองคิดเล่นๆ
ครับผม
475,000
ครับ
MA 8950เนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับ
329,000
อย่างนี้เขาก็เหลือไม่ถึงแสนกลางๆเลยครับ
ถูกครับ
แสนต้นๆเอง
แสนต้นๆเอง
โอ้เป็นเล่นงานขนาดนี้นะ
เห็นไหมว่ามันถูกลงมาเยอะ
โอ้คุ้มครับคุ้ม
ครับ ซึ่งถ้าเป็นราคาเต็มอ่ะ265,000
หายไปครึ่ง
หายไปครึ่งหนึ่ง
ของใหม่ใช่ไหมครับ
ของใหม่ครับ
กิ๊บกิ๊บ
คลิปนะครับ แล้วก็มีสี ให้เลือกอยู่2สี ก็คือที่เห็นอยู่เนี้ยเป็นสีเขาเรียกว่าเป็นวอลนัท
อ๋อสีพูดตรงว่าสีอ่อนนี่คือวอลนัท
เป็นวอลนัท
สีเข้มก็คือ
อันนี้สีเข้มๆนี่คือเป็นสี Wenge
โอ้โหครับ
นะครับซึ่งซีรีส์ Olympica เนี่ย
ครับ
ไม่ได้มีเฉพาะรุ่น Olympica Nova 1จริงๆเราจะมี Olympica 1 Nova 1เป็นรุ่นเริ่มต้น
ครับ
แล้วก็จะมาเป็น Olympica Nova 3นะครับ Olympica Nova
ครับ
2แล้วก็เป็นรุ่นพี่รุ่นใหญ่สุดเป็นพี่ใหญ่อันนี้เป็น
ครับ
Olympica Nova 5นะครับซึ่งก็มี2สีเหมือนกัน
อืมครับ อืม
นะครับซึ่งทั้ง4รุ่นเนี่ยเราจะมีราคาโปรโมชั่นพร้อม integrate amp ของ McIntosh
ครับ
นะครับซึ่งเดี๋ยวจะขึ้นให้ดู
อ่า
นะครับ
คือจับคู่อย่างเหมาะสมทั้งกำลังขับแล้วก็ลำโพงมาแล้วใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับผมว่ามันเป็นโอกาสพิเศษสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาชุดเครื่องเสียงดีๆ
อืม
แบรนด์ McIntosh บวกกับ Sonus ซึ่งเป็นแบรนด์จากอิตาลีนะครับ
ครับ อืม
ผมว่านี่เป็นโอกาสอันดีในขณะเดียวกันเนี่ยลูกค้าท่านใดอาจจะมีเครื่องอยู่แล้วแต่ว่ามอง
อ่ะ
Sonus อยู่
อ่าตรงนี้แหละครับ
อยากจะได้ Sonus
ครับ
คู่สี เขาเรียกว่าอะไรโปรโมชั่นดีๆสักคู่หนึ่งไปใช้
ครับ
ผมก็แนะนำก็คือ Olympica Nova นะครับซึ่ง เราจัดโปรอยู่ตอนนี้
ครับครับ
พิเศษก็คือถ้าอยากจะได้เฉพาะลำโพงก็เดี๋ยวมาคุยกัน
อ่ะ อ๋อมาคุยกันว่าจะเป็นยังไง
นะครับ ใช่ครับ
ขนาดไหนครับ
ซึ่ง ในซีรีส์โนวาเนี่ยจริงๆแล้วมันมี รุ่นที่สามารถที่จะไปทำ home theater อะไรพวกนี้ก็มี
อ๋อ
ผมว่าสอบถาม
จัดชุดเป็น home theater ได้อืม
ใช่ครับ ติดต่อเข้ามาแล้วก็สอบถามทางเราดู
ครับ
นะครับ
อืม คือผมอยากจะขยายความพิชิตนิดนึงนะครับพิชิตบอกว่าปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าเนี่ยเขาอาจจะมีรุ่นใหม่ออกมาแทนที่นะครับแล้วรุ่นนี้ก็จะ
ครับผม ถูกครับ
เอาออกจากตลาดไป
ถูกครับ
จากประสบการณ์การเล่นเครื่องเสียงของผมนะครับ
ครับ
ลำโพง ไม่มีคำว่าเอา
แน่นอนฮะ
ตำนานความคลาสสิกเนี่ยเขาไร้กาลเวลาผมเชื่อว่าโซนัสออกมารุ่นหนึ่งเนี่ยเขาพิถีพิถันเขาตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
มัน
คุณสามารถเอาไปใช้ตอนไหนยังไงก็ได้ โซนัสก็ยังถ่ายทอดความเป็นโซนัสออกมาอย่างครบถ้วน
ก็อย่างที่บอกครับเป็นแบรนด์คู่บุญกับเคสมา40 ปีแล้ว
ใช่ครับก่อนเข้าไปถึงน้ำเสียงเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมอยากจะรู้หน่อยว่า ราคาแบบเนี้ยแล้วการรับประกันนะครับ
รับประกันเราให้3 ปี
ปกติเลย
เป็นการรับประกัน3 ปีโดยปกติของเคสอยู่แล้ว
โอ้โห
นะครับ
ครับ
อันนี้คือเราจัดเต็มให้ลูกค้า
มาพูดกันถึงน้ำเสียงดีกว่านะครับ
ครับผม แวะมาถึงน้ำเสียงนิดนึงหลายท่านที่ดูคลิปนี้หรืออาจจะเคยฟังมันผ่านจริงๆแล้วเอกลักษณ์ความเป็นตัวตนของ Sonus Faber เสียงเขาจะออกแนวอุ่นๆผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยนุ่มๆ
อ่า อือฮึ
นะครับเพราะว่าหลักๆอย่างรุ่นโนวาเนี่ย
ครับ
Olympica Nova เขาจะ tweeter เขาจะเป็นโดมผ้า
ค่ะ
ซึ่งจะให้เสียง เขาเรียกว่าให้ความนุ่มนวล ไม่บาดหู
คือทอดหางเสียง
ใช่ครับ
เน้นความกังวานความพลิ้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถูกครับ
อืม
นะครับ
เรียกว่า ผมว่าโซนัสน่ะไม่ว่าเป็นยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็ยังมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่ นะครับคือเสียงที่กลมกล่อม ฟังสบายรายละเอียดเนี่ยมีซ้อนอยู่ในรายละเอียด นะครับเป็นลำโพงที่น่าค้นหาเป็นลำโพงที่ คุณอยู่กับเขาแล้วคุณจะหลงรักได้ไม่ยากเพราะเขามีเสน่ห์
คือ อะไรแล้วแต่นะครับถ้าคุณฟังจนชินหูแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณฟังแล้วคุณรู้สึกไม่ชอบมันเดี๋ยวมันก็ไป
อืม
แต่ด้วยความเป็นตัวตนความเป็น Sonus Faber
ครับ
ที่อยู่กับ KS มา
อืม
40 ปี
ครับ
นั่นหมายความว่าครองใจนักฟัง ที่ประเทศไทยเนี่ยมาก็40 ปีแล้ว
อืม
ครับ
คือจริงๆนะครับผมอยากจะให้นักเล่นที่สนใจนะครับหรือว่ายังไม่สนใจก็ได้หรืออะไรเงี้ยอยากจะลองมาดูสัมผัสเนื้องานของเขา
ครับ ครับ
ลองมาจับนะครับลองมาดูเนื้องานความประณีตในการผลิตของเขา
ครับ ครับ
แล้วลองฟังเสียงดูว่าแต่ละชุดเขาแมทชิ่งกับเสียงเป็นยังไง
ครับผมอันนี้ย้ำก่อนที่จะปิดคลิปนี้นะครับว่า
ครับ
Sonus Faber ได้จัดโปรโมชั่นดีๆนะครับท่านใดที่ยัง ไม่มีชุดเครื่องเสียงหรืออยากจะได้ Sonus กับ McIntosh ไปใช้นะครับ KS Sun เราก็เชิญชวนแล้วก็แนะนำให้ติดต่อเราเข้ามานะครับว่าตอนนี้ตัวลำโพง Sonus Faber รุ่น Olympica Nova เนี่ยเราได้จัดโปรโมชั่นพร้อมกับ
ครับ
McIntosh เป็น Integrate Amp หลายๆรุ่นเหมือนกัน
อืม
เราจะมีราคาให้ดูในขณะเดียวกันถ้าท่านต้องการลำโพงอย่างเดียวก็ติดต่อเข้ามา
ครับ
เรามีราคาพิเศษให้พร้อมรับประกัน3 ปีเต็ม นะครับ
ครับผม ขอบคุณพี่ชิดมากครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชิดครับถ้าเกิดท่านผู้ชมแล้วก็นักเล่นเนี่ยชื่นชอบคลิปของเราต้องจะทำยังไงบ้างครับ
ครับ ต้องกดไลค์ นะครับแล้วก็ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้
ก็ต้องกด
ติดตาม นะครับแล้วก็ถ้าท่านต้องการ
แชร์
แชร์ ข่าวสารดีๆแบบนี้ สามารถที่จะกดแชร์ให้กับเพื่อนๆท่านได้
อ๋อ
นะครับเพื่อ
เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับพวกเราได้ทำคลิปดีๆออกมา
ใช่ครับเพื่อขวัญและกำลังใจของ KS Sun ด้วย
ขอบคุณพี่ชิดมากครับ
สวัสดีครับ